มาถามเข้ามาเยอะพี่เจ๋งมีแจ๊สไหมพี่เจ๋งมีแจ๊สเอาเปล่าพี่เจ๋งมีแจ๊สไปซิ่งหรือเปล่ามีพี่เพิ่งเข้ามาเลยวันนี้พี่เจ๋งมีแจ๊สแล้วครับผม Honda Jazz คันนี้นะครับผมเป็นปี 60 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับคันนี้เป็นตัว S นะฮะนี่เป็นไงหน้าห้องเนียนๆเดิมๆนะครับผมแล้วบอกเลยว่าราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ 349,000 บาทนะครับแล้วผ่อนเพียง 6,777 บาท ดาวแค่ 7 บาทด้วยมีลงท้าย 777 ทุกอย่างสวยเสมอนะครับผมมาเรามาดูรอบคันกันเลยดีกว่านะครับคันนี้เป็นปี 60 เป็น Honda Jazz ตัว S มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 นะฮะภายในก็ดูสะอาดสะอ้านนี่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับขนาดเพิ่งลงมายังขนาดนี้เลยหน้าจอบลูทูธมีมาให้นะครับข้างหลังกว้างขวางสไตล์แจ๊สอยู่แล้วครับเดี๋ยวถ้าเราพับเบาะไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกว้างกว่านี้อีกนะอันนี้คือเอารถมาลงให้ดูก่อนเผื่อมีใครสนใจอยากได้ในตอนนี้รีบจับรีบจองกันเลยนะครับผมมาเร็วหมดเร็วแน่นอน Honda Jazz ลัทธิ Honda มันเยอะอยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจมังกร ชาแนลนะครับติดต่อมาได้เลยหรือไม่ก็เป็นเบอร์โทร 0834643377 เซลเจ๋งยินดีให้บริการนะครับดาว7 บาทนะครับผ่อนเพียง 6,777 บาทและราคาเงินสดอยู่ที่ 349,000 บาทแค่นั้นเองนะครับผมใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ